สวัสดีครับ สมาชิก มาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชม กันในคลิปนี้ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิต ของท่านที่เกิดในราศี กันย์นะครับ ราศีกันย์ในช่วงเดือน กันยายนปี 2563 ดวงชะตาชีวิตของท่านจะเป็นเช่นไรผมจะมาวิเคราะห์ทัศนะแนวทาง ดวงชะตาชีวิตให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังติดตามรับชมจะได้มีข้อมูลเป็นแนวทางในการ ประกอบอาชีพ ทำธุรกิจทำหน้าที่การงานของท่าน จะเจริญรุ่งเรืองดีหรือไม่ผมจะมาให้ทัศนะแนวทางนะครับ ท่านที่เกิดในราศีกันย์นะครับ ในช่วงเดือนกันยายนปี 2563 ดวงชะตาชีวิตของท่านในราศีกันย์นะครับท่านจะเห็น จากราศีที่เป็นราศีกันย์ อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับราศีกันย์ ลัคนาสถิตในราศีกันย์ ซึ่งมีดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนของราศีกันย์โคจรเข้ามาทับลัคนาเกิดลัคนาจุติของท่านอยู่ในช่วง เดือนกันยายนนะครับ ลัคนาสถิตอยู่ในตรงนี้ในเรือนของตนุครับตนุหมายถึงว่าตัวตนตัวของบุคคลตัวของเจ้าของดวงชะตาชีวิต ในช่วงนี้ สุขภาพของท่านก็ถือว่าส่งผลในทางที่ดีครับไม่มีปัญหาอะไรครับเจ็บไข้ได้ป่วยอุปสรรคเล็กน้อยไม่มีครับ เจ็บหนักหรือว่าถึงขั้น เลือดตกยางออกไม่มีนะครับในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสภาวะ ต่อวันเล็กๆน้อยๆนะครับนี่คือ เรื่องของ ในราศีกันย์นะครับ ส่วน เดือนต่อมาครับ ถ้าเวียนขวามานี่ครับในเวียนขวา ย้อนนะครับย้อนทวนเข็มนาฬิกามานี่ครับ เป็นเรือนของ ตนุกดุมภะกดุมภะหมายถึงว่าการเงินการทองโชคลาภนะครับ การเงินในช่วงเดือนกันยายนปี 2563 ถือว่าการเงินโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับในช่วงนี้นะครับ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวการเงินณตอนนี้นะครับในช่วงนี้ อยู่ในเรือนของ ราศีเมถุนซึ่งมีดาวคู่กันอยู่กับราศี เมถุนก็คือดาวราหูครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ดาวศุกร์ดาวการเงินนี้ดาวราหูโคจร บดบังรัศมีครับราหูดูดทรัพย์นะครับช่วงนี้ครับเดือนสิงหาคมนะราหูดูดทรัพย์ท่านอาจจะมีการ ใช้จ่ายเงินทองที่ ค่อนข้างที่เงินกระเป๋าใช้มากกว่าปกตินะครับในช่วงนี้ครับใช้มากกว่าปกติสำหรับท่านที่เกิดใน ราศีกันในช่วงนี้นะครับดาวการเงินหรือว่าดาวศุกร์ครับโคจรย้ายจากราศีพฤษภมาอยู่ใน ราศีของ เมถุนนะครับซึ่งมีดาวราหูเรียกว่าเป็นราดูดทรัพย์ ราหูดูดทรัพย์ดูดการเงินการทองหมายถึงว่าการเก็บเงินเก็บทองรักษาเงินทองไม่อยู่ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายออกไป ได้มากจ่ายมากครับได้มากเสียมากหรือว่าถ้าเสียกับทาง จับจ่ายใช้สอย เครื่องต่างๆเครื่องใช้เครื่องสอยต่างๆก็คืออาจจะมีการใช้ในช่วงนี้เยอะพอสมควรครับถ้าดาวราหูถ้าดาวศุกร์ หลังวันที่ 3 กันยาไปนะครับหลังที่3กันยาไป ดาวศุกร์นี่จะโคจรย้ายมาอยู่ในราศี กรกฎตกเรือนลาภะ ตกเรือนลาภะราศีกรกฎเรือนลาภะท่านจะมีโชคมีลาภในช่วง เดือนกันยายนนะครับมีโชคลาภลาภลอยกับตัวท่านนะครับในช่วงนี้ เรื่องการเงินการทองถือว่ายังฝืดอยู่นะครับยังฝืดอยู่นะครับในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเข้าราศีกัน เข้าเดือนกันยายนท่านจะมีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นการเงินการทองสภาพคล่องที่มันมีอุปสรรคติดขัดอยู่ในช่วง เดือนสิงหาคมก็จะผ่านไปในทางที่ดีนะครับนี่ท่านเดือนราศีกันครับ เดือนต่อไปครับ สนุกดุมพระสัจจะพันธุปุตตะอริปัตตนิ ปัตตนิหมายถึงว่าคู่หุ้นส่วนคู่สามีคู่ภรรยาชีวิตความรัก ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเข้าช่วงเดือนกันยานะครับเข้าช่วงเดือนกันยา ดาว ชีวิตคู่ครองชีวิตความรักในช่วงนี้นะครับดาวชีวิตคู่ครองความรัก เกี่ยวกับ ความรักในช่วงนี้ท่านอาจจะมี สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับช่วงเดือนสิงหาคมนะครับท่านที่เกิดในราศีกัน ถ้าเป็นคน ที่เป็น ไม่มี คู่ครองไม่มีคู่นะครับไม่มีคู่ในช่วงสิงหาคมจะพบเจอให้ได้พบคู่ครองหรือว่า ได้เจอเพศตรงข้ามนะครับเจอเพศตรงข้ามเข้ามาพัวพันในช่วงเดือนสิงหาคม แต่ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็จะมี เพศตรงข้ามเข้ามาพัวพันทำให้ชีวิตครอบครัวมีความวุ่นวายครับดาวเสาร์เล็งดาวศุกร์นะครับ เสาร์นี่ครับศุกร์กับเสาร์เล็งกันศุกร์เข้าเสาแทรกครับศุกร์เข้าเสาแทรกมีปัญหาเรื่องครอบครัวนะครับมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงกันในครอบครัวกับ คน ที่มีคู่อยู่แล้วนะครับมีปัญหากันในช่วงนี้ครับท่านอาจจะมีปัญหา เกี่ยวกับเรื่อง เพศทองคำเข้ามาพัวพันนะครับการเงินการทองนี่ครับถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองก็ใช้เงินใช้ทองฟุ่มเฟือยหรูหราในช่วงนี้ครับอาจจะมีไม่พอค่าใช้จ่ายครับแต่เรื่องชีวิตคู่ของความรักจะมีรักโคจรเข้ามาอีกนะครับในช่วงนี้ครับเกิดความอยากได้คู่ขึ้นมานะครับในช่วงนี้ท่านที่เกิดใน ราศีกันครับถ้าดาวศุกร์ย้ายไป อิทธิพลฤทธิ์ของ ชีวิตความรักรักประเภทรักชั่วคู่ชั่วคราวก็จะผ่านพ้นไปนะครับหลังผ่านพ้นไปนี่คือ ถ้าดาวราหูย้ายไปในตำแหน่ง โคจรย้าย เคลื่อนย้ายจากราศี เมถุน เรื่องทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปดีในทางที่ดีขึ้นนะครับ ดูเรื่องต่อไปครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เรื่องคู่ครองเรื่อง การทำธุรกิจธุรกรรมหรือว่าอะไรก็ตามครับมีธุรกิจร่วมหุ้นการไปทำอะไรก็ตามครับการที่จะเอาตัวของท่านเองไป ทำธุรกิจร่วมหุ้นกับคน อื่นก็ต้องดูให้ดีครับ คนดวงชะตาไม่ถูกกันไม่สมพงกันก็มีปัญหาถูกต้มถูกโกงถูกหลอกถูกทรยศถูกหักหลัง นะครับต้องระวังด้วยนะครับท่านที่เกิดในราศีกัน จนถึงสิ้นปีครับดาวราหูจะย้าย ดาวราหูย้ายดาวพฤหัสย้ายก็จะส่งผลไปทางที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันนะครับ เรือนต่อไปครับปัตตนิมรณะสุภกัมมะกัมมะหมายถึงว่าหน้าที่การงานอาชีพหน้าที่การงานช่วงนี้ ดาวราหูสถิตโคจรอยู่ราหูสถิตโคจรอยู่ท่านก็มีทั้งดวงดีและดวงไม่ดีนะครับดวงในที่ท่านจะมีโชคมีลาภบังเกิดขึ้นลาภลอยบังเกิดขึ้นเกี่ยวกับหน้าที่การงานจับงานดวงไม่ดีอาจจะมีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานที่กระทำอยู่นะครับที่กระทำอยู่เพราะว่า ต้องอิงเรื่องของกระแสเศรษฐกิจบ้านเมืองด้วยนะครับในช่วงนี้ถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานด้านบริษัทอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานอาจจะไม่ราบรื่นไม่สุขไม่สมหวังเท่าที่ควรนะครับบริษัทปิดตัวยุบตัวยงเยอะนะครับท่านเป็นลูกจ้างชั่วคราวก็จะมีปัญหาครับถ้าเป็นลูกจ้างที่ถาวรที่มั่นคงก็จะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับหน้าที่การงานจะมั่นคงดีถ้าเป็น หน่วยงานของรัฐวิสาหกิจราชการก็จะมีความเจริญความราบรื่นความสุขความสมหวังในตำแหน่งหน้าที่การงานสิ่งที่ท่านได้รับนะครับนี่ปัญหาเกิดขึ้นนะครับท่านที่เกิดในราศีกันช่วงนี้ดาวราหูตกกัมมะราหูตกกัมมะในที่นี้หมายถึง การประกอบอาชีพหน้าที่การงานสิ่งใดก็ตามถ้าเป็นนักธุรกิจนักลงทุนก็จะมีปัญหาครับไม่ราบรื่นไม่สุขสมหวังนะครับแต่ถ้าเป็นทำงานในหน่วยงานของบริษัท ราชการรัฐวิสาหกิจก็จะมีความเจริญความมั่นคงมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งในทางที่ดีขึ้นถ้าเป็นคนที่ทำงานลูกจ้างชั่วคราวอัตราจ้างชั่วคราวจะมีปัญหาร้อนรนตนเองนะครับในช่วงนี้นะครับมีปัญหาขัดแย้งกับคนรอบข้างมีปัญหาขัดแย้งกับเจ้านายมีปัญหาขัดแย้งกับหัวหน้าอาจจะทำให้ท่านร้อนรนตัวท่านเองนะครับตัวท่านไปเองอาจจะส่งผลให้ท่าน เบื่อกับการที่โดนคำติคำควนหาต่างๆทำให้ท่านเกิดความเบื่อหน่ายไม่อยากประกอบอาชีพหน้าที่การงานในช่วง หรือว่ามีการโอกาสที่จะต้องลาต้องโยกย้ายตนเองออกไปนะครับในช่วงนี้ครับเดือนกันยายนนะครับ ราศีต่อไปครับบริลาภะครับกัมมะลาภะลาภะโชคลาภ ลาภะคือโชคลาภในช่วงวันที่1วันที่2นี่ก็ ถือว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภของท่านที่เกิดในราศีกันนะครับดาวเจ้าเรือนดาวลาภะดาวโชคลาภคือดาวจันทร์เป็นดาวเสียครับเป็นอริในช่วงนี้อาจจะลาภลอยไม่ใหญ่โตมากเท่าที่ควรครับแต่ถ้าดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์คือเลข6ครับโคจรย้ายมาอยู่ในราศีของราศีกรกฎก็จะมีโชคลาภบังเกิดขึ้นนะครับโชคลาภบังเกิดขึ้นในงวดวันที่16ท่านจะมีโชคลาภนะเกี่ยวกับตัวเลขนะครับเกี่ยวกับตัวเลข นี่คือท่านที่เกิดในราศีกันนะครับควรยึดติดอยู่กับเลข4ไว้นะครับเลข4เพราะว่าในช่วงวันที่16กันยายน ตัวเลข4ตัวนี้ดาวพุธตัวนี้ก็จะ อิทธิพลของดาวพุธพลังจะมีอำนาจสูงมากนะครับทำให้ท่าน มีโชคมีลาภได้เกิดขึ้นในช่วงวันที่16กันยายนนะครับนี่คือเกี่ยวกับโชคลาภนะครับนี่ท่านที่เกิดในราศีกันนะครับ มาไล่ทักษาวันเกิดนะครับทักษาเกิดในแต่ละ ท่านนะครับทักษาเกิดนะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ อาทิตย์เป็นบริวาร อาทิตย์เป็นบริวารในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ช่วงต้นเดือนครับอาทิตย์อยู่ในราศีวินาศครับไม่ดีครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับไม่ค่อยราบรื่นไม่สุขสมหวังนะครับอาทิตย์เป็นบริวารดาวบริวารเสียครับบริวารอายุสุขภาพนะครับในช่วงวันที่1วันที่2สุขภาพมีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยตามฤดูกาลครับในปัญหาสภาวะ ในช่วงเดือน ในช่วงวันที่1วันที่2วันที่3จะมีเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆครับก็ควรที่จะ กินยา รักษาตัวเองให้หายนะครับอย่าให้มันเรื้อรังนะครับท่านบางคนบางท่านนั้นอาจจะไม่ชอบในการรับประทานยาก็ พยายามนะครับช่วงนี้ครับรักษาสุขภาพ ท่านจะไม่ได้เป็นโรค หนักนะครับโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่มันก็จะหายไปนะครับปวดหัวตัวร้อนก็เล็กๆน้อยๆแค่นั้นนะครับ วันอายุเดชดาวเดชดาวเดชคือดาว อังคารครับอังคารเป็นดาวเดชครับดาวเดชดาวเดชปัตตนิ ปัตตนิมรณะดาวเดชเดชตกมรณะ เดชตกมรณะอำนาจวาสนาในช่วงนี้ไม่ดีครับเดือนกันยาถ้าหวังผลตำแหน่งหวังผลหน้าที่การงานช่วงนี้ไม่ดีครับ โอกาสที่จะตกจากตำแหน่งหน้าที่การงานมีมากที่สุดครับดาวอังคารดาวเดชเสียนะครับดาวเดชตกมรณะไม่ดีครับวันอายุเดชสีดาวสีแต่เรื่องดาวสีโคจรทับลัคนาเกิดดาวพุธเนี่ยคือดาวสีดาวความสำเร็จดาวการเงินดาวโชคดาวลาภบังเกิดขึ้น แก่ตัวท่านนะครับ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ไปที่เลข4ครับเลข4จะส่งผลอิทธิพลให้ท่านมีโชคมีลาภจากเลข4ในงวดของวันที่16นะครับ 16 กันยาค่อยไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับถ้าในวันที่ 1 วันที่ 2อาจจะอิทธิพลของ ดาวจันทร์ตกอริไม่ดีครับส่องแสงสว่างดาวโชคลาภตกอริไม่ดีครับ เดือนต่อไปครับปัด บริวารอายุเดชศรีมูละ ดาวเสาร์เป็นมูละก็ถือว่าดีครับหลักทรัพย์หลักฐานถือว่าดีครับอุตสาหะหน้าที่การงานก็ยังทรงตัวอยู่นะครับทรงตัวอยู่นะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับทรงตัวอยู่ในตำแหน่งสถานะตำแหน่งเท่าเดิมนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับ อุตสาหะมนตรีดาวมนตรีคือ วิวานอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีราหูเป็นดาวมนตรีตกกัมมะ มนตรีตกกัมมะมีคนต่าง ถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือหน้าที่การงานการติดต่อธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ตามในช่วงนี้ด้านจันทร์ต่างประเทศจะส่งผลราบรื่นในทางที่ดีนะครับหรือว่าท่านทำ อาชีพหน้าที่การงานสิ่งที่งานรับจ็อบหรือว่างานที่จะได้แบบ ฉับพลันนะครับโอกาสที่จะได้ฟุกมามีมากที่สุดนะครับในช่วงเดือนกันยายนดาวราหูสถิตดาวราหูเป็นดาวมนตรีนะครับกาลีหมายถึงว่าดาวกาและกินีดาวศุกร์เป็นกาลีดาวการเงินการทองช่วงนี้ถือว่าดาวศุกร์ดาวความรัก ดาวศุกร์คือการเงินการทองดาวความรักในช่วงเดือน ตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นมานะครับถึงเดือนกันยาก็ส่งผลในทางที่ไม่ดีนะครับแต่ว่าดาวศุกร์จะโคจรย้ายตกเรือนละพักก็ถือว่า ยังมีโชคมีลาภลอยบังเกิดขึ้นอยู่นะครับในช่วงเดือนกันยายนนะครับนี่คือดาวกาลกินีการเงินการทองสภาพคล่องอาจจะมีปัญหาครับค่าใช้จ่ายมากมายชีวิตความรักยังมีปัญหาขัดแย้ง ในครอบครัวในช่วงเดือนกันยายนนะครับ วันต่อไปครับคนที่เกิดในวันจันทร์ครับจันทร์เป็นบริวารในช่วงวันที่1วันที่2บริวารเป็นอริบริวารเป็นอริในที่นี้อาจจะมีปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องมือในบ้านเล็กๆน้อยๆอาจจะมีปัญหาเสียหายตกแตกนะครับตกแตกในช่วงนี้คือมีปัญหาเล็กน้อยครับนะอาจจะเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเล็กน้อยในช่วงวันที่1วันที่2ครับวันอายุสุขภาพไม่ดีครับสุขภาพตกมรณะในช่วงนี้ท่านที่เกิดในวันจันทร์ราศีกันครับสุขภาพไม่ดีครับเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของท่านในช่วงเดือนกันยายนมีปัญหาสุขภาพนะครับต้องรักษาตนเองนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ สุขภาพไม่ดีครับเก็บไข้ได้ป่วยในช่วงเดือนกันยายนภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานไม่ดี ต้องรักษาไว้ถ้าเป็น อาการเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวตัวร้อนอะไรก็ตามก็ต้องรักษาให้รีบหายครับให้รักษารีบให้มันหายเพราะว่าจะเลื่อยปล่อยเลื่อนลังไปอาจจะเป็นโรคที่เจ็บป่วยหนักก็ได้นะครับต้องระวังด้วยนะครับท่านสมาชิกที่เกิดในวันจันทร์ครับ จันทร์เป็นบริวารอายุคือดาวอังคารเดชวันอายุเดชดาวเดชคือดาวพุธดาวพุธในช่วงนี้การพูดการจาอะไรก็ตามในช่วงนี้มีอำนาจครับมีอำนาจทำให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดต่อการประสานงานอะไรก็ตามในเจรจาคำพูดก็จะมีความราบรื่นความสำเร็จความสุขความสมหวังให้ท่านอยู่ในช่วงเดือนกันยายนนะครับดาวพุธนี่เป็นดาวดีครับดาวพุธดาวเจ้าเรือนเป็นเดช ฉะนั้นมีอำนาจวาสนาคำพูดคำจาใครพูดก็มีความเชื่อถือนะครับในช่วงนี้ครับ พูดอะไรก็ตามคนเชื่อถือให้ความเคารพหรือว่ามีความสำเร็จในสิ่งที่ท่านคิดจะกระทำนะครับในช่วงเดือนกันยายนครับ วันอายุเดชสีดาวสีคือดาวเสาร์เสาร์ตกสีก็ส่งผลดีครับดาวเสาร์ไม่มีปัญหาครับอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสนะครับวันอายุเดชสีมูละหลักทรัพย์หลักฐานในช่วงนี้ดาวพฤหัสดีครับหลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองถือว่า ยังไปได้เลยครับสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดาวราหูลาภลอยเกิดขึ้นจากหน้าที่การงานการงานจากแดนไกลก็ส่งผลให้ท่านมีการโยกย้ายมีการเดินทางในช่วงเดือนกันยายนมากนะครับในช่วงเดือนกันยายนดาวราหูนี่เป็นดาวเคลื่อนย้ายนะครับดาวไม่หยุดนิ่งดาวไม่อยู่กับที่มีโอกาสที่จะเคลื่อนย้ายเกี่ยวกับตำแหน่งที่การงานก็มีมากครับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์มีปัญหาเรื่องเดียวครับเรื่องสุขภาพครับ เรื่องสุขภาพส่วนดาวศุกร์นี่เป็นดาวมนตรีดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีดาวมนตรีคนมันทำค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูล ท่านดีในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเรื่องหน้าที่การงานเพศตรงข้ามเข้ามาพัวพันช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนเรื่องหน้าที่การงานส่งผลให้ท่าน ได้รับความสำเร็จความรับเรื่องความสมหวังนะครับ เรื่องส่วนดาวต่อไปคือดาวกาลกินีตกเรือนวินาศฉะนั้นกาลกินีในช่วงนี้ไม่มีครับไม่มีศัตรูหมู่มารมารบกวนแต่มีปัญหาเกี่ยวกับตัวของท่านเองนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพครับควรพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับพักผ่อนให้เพียงพอถ้าท่านพักผ่อนเพียงพอสุขภาพก็จะดีส่งผลให้ท่านมีความสุขในชีวิตนะครับทุกสิ่งทุกอย่างการเงินการทองท่านได้มาหมดนะครับในช่วงนี้ครับเดือนกันยายนนะครับส่งผลให้ท่านได้ความราบรื่นความสุขสมหวังแต่ปัญหาเรื่องสุขภาพการพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ วันต่อไปครับวันอังคารครับท่านที่เกิดในวันอังคารอังคารเป็นบริวาร อังคารเป็นบริวารบริวารตกมรณะไม่ดีครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเสียซ่อมเครื่องจากเครื่องกลเครื่องยนต์ในครัวเรือนนะครับมีปัญหาครับในช่วงนี้ครับบริวารอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับตัวของท่านนะครับสุขภาพดีไม่มีปัญหาครับวันอายุเดชดาวเดชดีครับเสาดีครับเดชดีตำแหน่งดีครับ วันอายุเดชสีดาวสีพฤหัสส่งเสริมความสำเร็จนะครับในท่านได้ความราบรื่นนะครับสีมูละดาวราหูเป็นดาวมูละมูละหมายถึงว่าดาวเกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับ หลักทรัพย์หลักฐานหรือว่าเดียวเกี่ยวกับการเดินทางก็เดินทางเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานครับเดินทางเคลื่อนย้ายบ่อยการติดต่อการเจรจาอะไรทางไรช่วงนี้ครับถือว่ามีความราบรื่นความสุขความสมหวังมีการโยกย้ายเดินทางย้ายที่อยู่ที่อาศัยย้ายที่หลับที่นอนในช่วงเดือนกันยายนครับเดินทางบ่อยก็ต้องย้ายแล้วครับย้าย สถานที่นอนนะครับคือลักษณะต้องไปตาม หน้างานนะครับถ้าท่านเกี่ยวกับด้านการเซลล์ก็จะส่งผลในทางที่ถ้าท่านเกี่ยวกับด้านการติดต่อการเป็นในหน้าค้า การติดต่อเจรจาก็จะเดินทางยกย้ายเดินทางบ่อยในช่วงเดือนกันยายนครับวันอายุเดชศรีมูละดาวศุกร์คือดาวมูละโชคลาภการเงินการทองส่งผลดีครับไม่มีปัญหาอะไรครับอุตสาหะหน้าที่การงานดาวอาทิตย์เป็นหน้าที่การงานอุตสาหะตกเลยไม่น่าในช่วงนี้อาจจะ ไม่ค่อยกระปี้กระเป๋านะครับอาจจะมีความเบื่อหน่ายเกี่ยวกับหน้าที่การงานสิ่งที่กระทำอยู่แต่ก็เป็นหน้าที่ครับก็ต้อง ดูแลรักษาไปครับหน้าที่การงานนะถ้าเราคนเราไม่มีอาชีพหน้าที่การงาน ก็จะมีแต่ ไม่มีอาชีพหน้าที่การงาน สิ่งที่จะมาหล่อเลี้ยงบำรุงร่างกายบำรุงชีวิตของคนเราคือรายได้ตอบสิ่งที่ตอบแทนก็จะไม่มีครับก็จะมีปัญหาเครียดเข้าไปอีกครับ มุ่งมั่นขวนขวาย รักษาหน้าที่ของตนเองก็จะส่งผล ให้ท่านมีความสำเร็จความราบรื่นความสมหวังความสุขในชีวิตครับ มนกาลีดาวจันทร์เป็นกาลีไม่ส่งผลนะครับดาวทินีไม่ส่งผลนะครับในช่วงนี้ครับดาวกาลีตกตำแหน่งของเป็นอริพอดีครับนะวันต่อไปครับพุธกลางวันครับพุธกลางวันพุธเป็นบริวารทับลัคนาเกิดส่งผลดีครับบริวารโชคลาภการเงินการทองดีครับบริวารอายุสุขภาพดีนะครับ วันอายุเดชดาวเดชดีครับดาวสีในที่ส่งเสริมเกี่ยวกับสำเร็จเกี่ยวกับโชคลาภการเงินการทองช่วงหน้าที่การงานนะครับการเงินการทองช่วงนี้การเงินสีมีความสำเร็จหน้าที่การงานโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานมีมากครับวันอายุเดชสีมูละดาวศุกร์มีหลักทรัพย์หลักฐานดีครับ บริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะในที่การงานในช่วงต้นเดือนกันยาอาจจะไม่ราบรื่นดีครับแต่ช่วงกลางเดือนกันยาไปแล้วครับดาวอาทิตย์ดาวอุตสาหะจะโคจรทับลัคนาเกิดท่านจะมีโอกาสที่จะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานถ้าเป็นหน่วยงานของราชการก็จะมีตำแหน่งที่ปรับเปลี่ยน เรียกว่าถ้าเป็น ราชการเป็นทหารตำรวจก็มีการปรับเปลี่ยนได้เพิ่มยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นมาอีกนะครับถ้าเป็นในงานรูปแบบบริษัทก็จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นระดับหัวหน้าเป็นผู้บริหาร ในวันข้างหน้านะครับนี่ท่านที่เกิดในวันพุธกับส่งผลในทางที่ดีครับดาวบริวารคือดาวพุธดาวเจ้าเรือนเนี่ยทับลัคนาเกิดอยู่นะครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีส่วนดาวกาลกินีดาวอังคารไม่ส่งผลครับดาวอังคารเป็นดาวกาลกินีก็ส่งผลอยู่ในตำแหน่งของราศีมรณะไม่ส่งผลเกี่ยวกับดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนกันยายนนะครับวันต่อไปคือวันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวารตกตำแหน่งดีครับไม่มีปัญหาครับบริวารอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาวันอายุเดชดาวเดชอำนาจวาสนาตำแหน่งที่การงานก็ถือว่ายังทรงตัวอยู่นะครับไม่มีปัญหาเลยครับไม่มีปัญหาอะไรวันอายุเดชสีดาวสีดาวการเงินการทองดาวสีการเงินการทองในช่วงนี้นะครับดาวสีก็คือดาวศุกร์ดาวสีทับราหูปัญหาวุ่นวายชีวิต ปัญหาเรื่องวุ่นวายเรื่องการเงินการทองวุ่นวายเรื่องชีวิตคู่ครองชีวิตความรักนะครับในช่วงเดือนสิงหากันยาที่ผ่านมาครับท่านที่เกิดใน วันเสาร์นะครับวันเสาร์มีปัญหาวุ่นวายพอสมควรก็มีการ ไม่เข้าใจกันคนในครอบครัวถ้าท่านมีครอบครัวแล้วก็จะมีรักสามเศร้าเกิดขึ้นมาอีกทำให้ปัญหาระหองระแหงในชีวิตครอบครัวมีปัญหาเกิดขึ้นครับถ้าท่านไม่มีคู่ครองก็จะมี เพศตรงข้ามเข้ามาพัวพันในช่วงนี้หรือว่าปัญหาเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรูหรา ก็จะส่งผลให้ท่านเงินการเงินการทองสภาพคล่องไม่เพียงพอหรือโอกาสที่ท่านจะเป็นช่วงนี้นะครับจะเป็นนักเที่ยวนักดื่มนักกินก็สุขภาพเสียครับในช่วงนี้ครับต้องระวังนะครับการเงินการทองสภาพคล่องได้มากใช้มากได้มากจ่ายมากนะครับระวังติดลบด้วยนะครับระวังติดลบนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับวันอายุเดชสีมูละดาวอาทิตย์เป็นดาวมูละมีการโยกย้ายเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยย้ายที่หลับที่นอนเกี่ยวกับเดินทางนะครับมีปัญหานะครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะและที่การงานมีมนตรีดาวมนตรีช่วงนี้พึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับกาลีพุธเป็นกาลีทับลัคนาเกิดพุธเป็นกาลีทับลัคนาเกิดในช่วงนี้ท่านอาจจะปาก คำพูดคำจาของท่านต้องระวังเลยครับอย่าก่อให้เกิดศัตรูหมู่มันนะครับในช่วงนี้ครับกระทบกระทั่งคำพูดคำจาในช่วงเดือนกันยายนนะครับต้องระวังคำพูดนะครับพูดให้น้อยนะครับเพราะว่าท่านที่เกิดวันเสาร์ถ้าพูดแล้วพูดขวานผ่าซากนะขวานผ่าซากพูดตรงไปตรงมา ไม่เป็นที่ยอมรับของคู่สนทนาก็ต้องระวังครับมีปัญหาเรื่องมีราวกันนะครับต้องระวังด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันต่อไปครับคือวันพฤหัสครับพฤหัสเป็นบริวารบริวารตำแหน่งนี้ครับบริวารอายุดาวพฤหัสหูเป็นอายุดีครับวันอายุเดชดาวเดชคือศุกร์ดาวเดชตำแหน่งดีครับเดชดาวสีสีคือในที่นี้สีคือดาว อาทิตย์เป็นดาวสีตกเลยไม่นาฏไม่ดีครับนะไม่สุขไม่สมหวังในช่วงล็อตได้ผ่านมาครับเกี่ยวกับตำแหน่งที่การงานจะไม่ราบรื่นท่านหลังวันที่15ตุกันยาเป็นต้นไปก็จะส่งผลในทางที่กับตำแหน่งที่การงาน ของท่านที่เกิดในราศีกันวันพฤหัสครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานหน้าที่การงานตกมรณะอยู่นะครับหน้าที่การงานตกมรณะอยู่มีการเบื่อหน่ายมีการโยกย้ายโอกาสที่จะท่านทำให้เกิดท่านเบื่อหน่ายในช่วงนี้เกิดความ อาการว่ามีความขยันน้อยนะครับในช่วงนี้ครับเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้เรื่องหน้าที่การงานก็ต้องมันผ่านพ้นเดือนไปแล้วก็จะส่งผลในทางที่ดีต้องรักษาหน้าที่ของตนเองครับนะวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีดาวมนตรีดาวพุธเป็นดาวมนตรีคุณไปทำความจุนนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ไปทำความจุนช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ท่านจะส่งผลดีครับกาลี ดาวเสาร์เป็นกาลีตนุกุลมพสัจจพันธุกาลกินีมีความขนาดดาวเสาร์เป็นกาลีทับดาวพันธุมีปัญหาขัดแย้งกับวงศาคณาญาติในช่วงนี้ครับอาจจะมีเรื่อง สมบัติหรือว่ามีปัญหาเรื่องกระทบกระทั่งในการในอาจจะเป็นเรื่องการกู้หนี้ยืมสินกันนะครับในช่วงนี้ครับมีปัญหาอยู่แหละครับต้องระวังด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับทุกสิ่งทุกอย่างดีครับไม่มีปัญหาอะไรครับมีปัญหาแค่ช่วงระยะ1เดือนแค่นั้นครับถ้าผ่านพ้นเดือนก็จะปรับไปในทางที่ดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับวันต่อไปคือวันราหูพุธกลางคืนครับวันราหูคือพุธกลางคืนพุธเป็นบริวารบริวารตกตำแหน่งดีครับบริวารอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับวันอายุเดชดาวเดชคือดาวอาทิตย์เป็นเดชอำนาจวาสนาตำแหน่งที่การงานไม่มีการขยับนะครับในช่วงต้นเดือนกันยาท่านหลังผ่านพ้น15กันยาไปแล้วดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาทับลัคนาเกิดจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานไปทางที่ดีขึ้นครับ วันอายุเดชสีดาวสีดาวจันทร์ไม่ส่งผลเท่าที่ควรครับแค่ระยะช่วง2วันช่วงวันที่1วันที่2มีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภการเงินการทองอาจจะไม่ได้นะครับอาจจะไม่สำเร็จนะครับนะถ้าวันที่16ไปแล้วจะมีความสำเร็จนะครับวันอายุเดชสีมูละในช่วงนี้ครับดาวมูละดาวอังคารเป็นดาวมูละมีการโยกย้ายมีการย้ายที่อยู่ที่อาศัยย้ายหน้าที่การงานนะครับหรือว่าเดินทางเกี่ยวกับหน้าที่การงานก็มีมากครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงาน หน้าที่การงานก็ต้องรอนะครับต้องรอตำแหน่งที่การงานส่งผลดีขึ้นการเจรจาการติดต่อการเป็นนายหน้าการเป็นเซลล์ค้าขายในช่วงนี้ครับ อาจจะมีปัญหาครับอาจจะมีปัญหาถ้าหลังเดือนวันที่15กันยายนไปแล้วจะมีความสำเร็จการติดต่อการเจรจาหน้าที่การงานส่งผลในทางที่ดีขึ้นการเงินการทองทุกสิ่งทุกอย่างโชคลาภลอยกับหน้าที่การงานดีขึ้นนะครับการเงินการทองท่านที่เกิดพุธกลางคืนครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีดาวเสาร์เป็นดาวมนตรีถือว่าดีนะครับมูลพระเยปถัมภ์กันจุลกกาลีดาวกาลีดาวกาลีกินีดาวกาลีก็มีปัญหาเรื่องขัดแย้งกับวงศาคณาญาติกันนะครับในช่วงเดือนกันยายนนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง คือว่าส่งผลไปทางที่ดีต้องเลยแต่ต้องรอจังหวะนะครับรอจังหวะช่วงหลังจากวันที่15กันยาไปแล้วจะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไปในทางที่ดีขึ้นนะครับวันต่อไปครับคือวันศุกร์ศุกร์เป็นบริวารนะครับบริวารตกกรรมะดาวศุกร์ก็จะย้ายตกบริวารตกเรือนพระก็จะส่งผลดีครับวันอายุ สุขภาพมีปัญหาเก็บไข้ได้ป่วยนะครับช่วงปัจจุบันครับช่วงเดือนสิงหาเข้ากลางเดือนกันยามีปัญหาเรื่องสุขภาพการพักผ่อนไม่เพียงพอครับการพักผ่อนน้อยจะมีปัญหาสุขภาพ ของท่านนะครับต้องระวังนะครับพักผ่อนดีเพียงพอนะครับวันอายุเดชดาวเดช ดาวจันทร์เป็นดาวเดชตกเงินอริตกเดือนอริในช่วงนี้อาจจะไม่ดีครับในช่วงต้นวันที่1วันที่2กันยาอำนาจวาสนาไม่ดีครับยังมีปัญหาถูกตำหนิติติงนะครับแค่ช่วงระยะวัน2วันท่านก็จะผ่านพ้นครับวันอายุเดชสีดาวสีดาวอังคารเป็นดาวสีตกปริณะไม่มีความสำเร็จคือในที่นี้มีปัญหาเรื่องการเงินการทองมีปัญหาความคิดมุ่งหวังอะไรก็ตามนะครับในช่วงนี้อาจจะสำเร็จช้านะครับถ้าดาวอังคารย้ายโคจรมาในตำแหน่งดีก็จะส่งผลที่ดีครับวันอายุเดชสี บริวารอายุเดชสีมูละคือหลักทรัพย์หลักฐาน ดาวพุธเป็นมูละหลักทรัพย์หลักฐานก็ส่งผลในทางที่ดีครับมูละมีโชคมีลาภและเป็นหลักทรัพย์หลักฐานเกิดขึ้นกับตัวท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันอายุเดชสีมูวานอายุเดชสีมูละอุตสาหะในที่การงานก็ถือว่าทรงยังทรงตัวครับหน้าที่การงานครับไม่มีการปรับเปลี่ยนไม่มีการโยกย้ายครับ อุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีคือดาวพฤหัสเป็นดาวมนตรี ก็ถือว่ายังดีครับกาลี ดาวกาลีกินีคือดาวราหู ดาวราหูเป็นกาลีตกกรรมะในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้เกิดเป็นช่วงเป็นสภาวะของท่านเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้กับตำแหน่งที่การงาน ความมุ่งหวังสิ่งใดก็ตามไม่เป็นไปตามที่เราเจตนาอยากจะได้ อาจจะมีปัญหาเหน็ดเหนื่อยนะครับในช่วงนี้ครับก็ต้องระวังนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับให้มันผ่านพ้นไปดวงดาวชะตาชีวิตมันดวงดาวจรที่มันโคจรมาทับลัคนาในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งมันผ่านพ้นไปทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไปในทางที่ดีขึ้นเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งครับนี่คือการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดในราศีกันทั้ง 8 วันนะครับผมวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมมาตามดวงชอบแนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านได้ดูเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตประกอบอาชีพหน้าที่การงานการทำธุรกิจการ ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่ามีความสำเร็จการเงินการทองโชคลาภชีวิตครอบครัวความรักเป็นอย่างไรผมให้ทัศนะแนวทางกับท่านสมาชิก ให้เป็นวิเคราะห์เป็นแนวทางกันนะครับขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิเคราะห์ให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมก็ฝากด้วยเลยครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์กดกระดิ่งคอยรับข้อมูลที่ผมจะอัปโหลดคลิปให้กับท่านสมาชิกได้ติดตามจะได้ไม่พลาดโอกาสในการ วิเคราะห์ในการดูดวงชะตาชีวิตของท่านในแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละราศีนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม มีความสำเร็จความสมหวังประกอบอาชีพการงานอันใดก็ตามมีความราบรื่นเงินทองไหลมาเทมาโชคดีเฮงๆตลอดปี 2563 ทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ